กองบังคับการควบคุมที่ 3 กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี โดยกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 2106 ได้บูรณาการกำลังร่วมกับชุดปฏิบัติการข่าวที่ 20 กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 247 และกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 3203 กองกำลังผาเมือง ออกปฏิบัติการลาดตระเวนตรวจพื้นที่รอยต่อชายแดน ระหว่างบ้านร่มเกล้า ตำบลบ่อภาค อำเภอชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลก และบ้านนาเจริญ ตำบลเหล่ากอหก อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย โดยภารกิจดังกล่าวมีเป้าหมายสำคัญ เพื่อเฝ้าระวังพื้นที่ตามแนวชายแดน ป้องกันและสกัดกั้นการกระทำผิดกฎหมายทุกรูปแบบ อาทิ การลักลอบข้ามแดน การลักลอบขนสิ่งผิดกฎหมาย รวมถึงการกระทำอื่น ๆ ที่อาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ ตลอดจนเสริมสร้างความมั่นใจด้านความปลอดภัยให้แก่พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกล การปฏิบัติการดังกล่าว นอกจากจะช่วยเสริมมาตรการด้านความมั่นคงแล้ว ยังเป็นการแสดงถึงความร่วมมือระหว่างหน่วยงานด้านความมั่นคง ที่ผนึกกำลังกันอย่างใกล้ชิด เพื่อให้การลาดตระเวนมีประสิทธิภาพสูงสุด ทั้งการลาดตระเวนทางบก การเฝ้าตรวจพื้นที่เสี่ยง และการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับประชาชนในชุมชนชายแดน ซึ่งถือเป็นด่านหน้าในการปกป้องผืนแผ่นดินไทย ทั้งนี้ กำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ได้ย้ำถึงความมุ่งมั่นในการทำงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ ด้วยจิตวิญญาณของผู้พิทักษ์ชายแดน ที่พร้อมเสียสละและยืนหยัดในทุกสถานการณ์ เพื่อให้พี่น้องประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่สงบสุข และมั่นใจว่า ชายแดนของประเทศไทยยังคงปลอดภัย มั่นคง และยั่งยืนตลอดไป